ยังมีท่านใดรดน้ำต้นไม้แบบบีบสายยางอยู่บ้างแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ช่วยจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่ก็คือปืนหัวฉีดแบบปรับแรงดันได้
แน่น ขึ้น
สามารถปรับแรงดันได้7รูปแบบเลยทีเดียวต่อง่ายๆเข้ากับสายยาง4หุ่นไม่ต้องหาอุปกรณ์เพิ่มในชุดนี้มีครบเลยถ้ายังต่อใช้งานไม่เป็นแนะนำให้ปรับวิดีโอแบบช้าสามารถดูการสาธิตตามรีวิวได้เลยต่อง่ายจริงๆหมุนหัวฉีดก็เสร็จเรียบร้อยและนี่คือรูปแบบแรงดันที่ได้จากปืนหัวฉีดสปริงเกอร์
ต่อ ต่อ และ
บอกเลยครับว่ารดน้ำผักรดน้ำต้นไม้แบบแรงดันที่นุ่มนวลจะทำให้ระบบรากไม่เสียหายที่สำคัญคือถ้าเมื่อยมือกดก็มีตัวล็อกให้ด้วยเพียงแค่ถือปืนหัวฉีดรดได้ทั่วสวนเลยและยิ่งไปกว่านั้นปิดน้ำอัตโนมัติให้กับเราด้วยไม่ต้องเดินไปปิดก๊อกน้ำต้นทางให้ยุ่งยากอุปกรณ์ชุดนี้ไม่ถึงใบแดงนะครับ49 บาทเท่านั้นสั่งที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือได้เลยครับขอบคุณครับ